ผ่านการทำความสะอาดมาได้ ครึ่งทาง ยังเหลืออีกเยอะนะครับกว่าที่จะฟื้นฟูอย่างนี้นี่คือเหรียญสเปนที่ ดิบดิบก็จะเป็นแบบข้างบนเนี่ยนะเป็นเหรียญสเปนราว ศตวรรษที่16นะครับก็นี่ศตวรรษที่20ใช่ไหมก็ประมาณ400ปี เห็นไหมว่า ไอ้ความเก่าอะ patina เนี่ย patina นี่ก็คือว่าอะไรนะ คือการคราบ ที่อยู่บนโลหะเนี่ยเห็นไหม สำริด คราบโลหะพวกนี้เราก็ใช้ในการเทียบเคียงเรียนรู้ ดูว่า ถ้าเขาเป็นของเก่าจริง เนื้อหาเขาเนี่ยมันก็จะมี การจับแน่นนะครับของคราบพาติน่าเนี่ยอยู่บนพื้นผิวไอ้สิ่งนี้แหละคือสิ่งที่จะบอกเราถึงความเก่า คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปดูพิมพ์ใช่ไหมครับเพื่อนๆดูสิว่าเหรียญโรมันตั้งแต่พุทธศตวรรษที่2ที่3ที่4ที่5ของโรมันเนี่ยนะครับ คิดดูว่า เริ่ม นับคริสตศักราชขึ้นมาเนี่ยหลังจากที่พระเยซูสวรรคตเขาก็มีการสร้าง เหรียญ นะครับก็คิดดูว่าอารยธรรมของโรมันเนี่ยมันมีมาช้านานใช่ไหม แล้ว เหรียญเนี่ยมัน มีอะไร มีคราบจับหนาแน่นเลย ก็เป็นเหรียญยุคเดียวกันกับเหรียญนี้ ใช่ไหม เหรียญนี้ฟื้นฟูมาได้ ประมาณ 25% เองนะครับเพราะว่าถ้าเราส่องลึกๆลงไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเนื้อโลหะของเขาเนี่ย นะตรง ด้านบนเนี่ยนะเขาจะเป็นสำริดนะครับ ไอ้ที่เราเห็นดำๆเคลือบอยู่เนี่ยมันคือคราบ นะที่ แต่ละคนจะเรียกอะไรก็แล้วแต่แต่มันคือคราบแต่กว่าจะ เจาะเข้าไปชั้นข้างในเนี่ยเราต้องใช้ของแข็ง ใช้ อย่างเงี้ยนะครับค่อยๆแซะแซะแซะไป ก็จะได้มาแต่ทีนี้ว่า ถ้าเพื่อนๆเห็นมเหศวรอย่างเงี้ย เห็นไหมว่า เนื้อหาของมเหศวรเนี่ยกับเนื้อหาของเหรียญสเปนเนี่ย เห็นไหม ค่าของเขาเนี่ยใกล้เคียงกัน อันเนี้ย400 ปีโดยประมาณแล้วมเหศวรมีอายุเท่าไหร่ นี่คือคำถามที่แบบว่าเราไม่ต้องการคำตอบหรอกแต่เราดูความเก่าเป็นไหมถ้าดูความเก่าเป็นเพื่อนๆก็สามารถที่จะแยกได้ละ ทีนี้มันก็จะสนุกในการที่ฟื้นฟูอย่างเนี้ยเห็นไหมว่าค่อยๆฟื้นฟูมาเนี่ย เราดูปุ๊บเราก็รู้เลยว่าแท้หรือเก๊ใช่ไหมครับเพราะหนึ่งโลหะความเก่าเนี่ย ใครที่เคยบอกเพื่อนๆบอกว่าโอ้ยเก๊มันทำได้เพราะว่าอะไร ความเก่าแบบนี้เนี่ยเก๊เขาทำได้จริงเหรอครับ ใช่ไหมนั่นแหละเพื่อนๆ คือนักโบราณคดีเนี่ยเขาจะใช้ในการเทียบเคียงรูปทรง ต่างๆเนี่ยเห็นไหมว่ารูปจักรพรรดิของโรมันแต่ละคนเนี่ยเห็นไหมแต่ละพระองค์เนี่ยอย่างเหรียญเนี่ยยังไม่ผ่านการฟื้นฟูเลยสภาพเขายัง โอ้นี่เป็นแบบเขาเรียกว่าเหรียญดิบ ถ้าเราลอกคราบออกมาหมดเนี่ย เขาก็จะได้ ความคมชัดมากขึ้นเนี่ย อันนี้ก็คือแค่ผ่านการ บูรณะแค่ 10% เอง ใช่ไหมเราก็ได้เนี่ยแต่เราเห็นว่ามีตัวหนังสือตัวอักษรเนี่ยเห็นไหมตัวอักษรโรมันเนี่ยเขามีมานานแล้ว เห็นไหม อ๋ออันนี้มันเหรียญสเปน นี่เหรียญสเปน นะครับแยกไว้เนี่ยเพื่อนๆดูว่านี่คือเหรียญสเปนที่เรียกว่า Pirate Shrink Wrap นะครับ Pirate Shrink Wrap ก็คือเหรียญสมัยที่สเปนกำลังเรืองอำนาจ เห็นไหมว่า เอกลักษณ์ของเหรียญเนี่ย มันจะบ่งบอกว่าอยู่ในสมัยพระเจ้าอะไรที่เท่าไหร่ยังไง เห็นไหมคือเราดูความเก่าเราหยิบขึ้นมาเนี่ย เราเห็นความเก่าเราเห็น มาร์คที่เขาประทับอยู่บนเหรียญเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าอ๋อนี่กระบวนการผลิตใช่ไหม เป็นเช่นไรแต่ละเหรียญเนี่ยมันผ่านมือคนมา นับแสนคนใช่ไหมกว่าจะมาถึงมือเราเนี่ย ใช่ไหม และสภาพพวกนี้เนี่ยเป็นสภาพที่อยู่ใต้ดิน อยู่ใต้ดินนานๆมันมีการ มันก็ไม่ต่างนะเห็นไหมไม่ต่างกับไอ้ ที่เป็นเนื้อชิน ใช่ไหมครับเห็นไหมที่เราบอกว่านี่เป็นชินตะกัวเป็นชินเงินหรืออะไรเนี่ยเราเนื่องจากว่าการถลุงโลหะในยุคโบราณเนี่ยมันยังไม่เรียบร้อยใช่ไหมเมื่อไม่เรียบร้อยเนี่ยเราก็จะไม่ได้แร่บริสุทธิ์ใช่ไหมครับมันมีส่วนผสมของสินแร่อื่นๆปะปนเข้าไป แต่ เมื่อนำไปหลอม แล้วก็เทหล่อเข้าในแม่พิมพ์และแม่พิมพ์ของเหรียญในยุคโบราณเนี่ยเพื่อนๆดูสิว่า รูปทรงนี้ที่ได้อย่างนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วใช่ไหม เห็นไหม เห็นไหมว่าการสร้างแม่พิมพ์ การเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ยมันมีการ สืบทอด ทางเทคโนโลยีทางวัฒนธรรมมาเห็นไหม อย่างนี้ก็สเปนเหมือนกัน เป็นมงกุฎ เห็นไหมว่า คือกว่าที่เราจะฟื้นฟูบางเหรียญเนี่ยมันก็ไม่ควรจะฟื้นฟูละเพราะว่าถ้าฟื้นฟูขึ้นไปเนี่ย ไอความคมชัดของเหรียญเนี่ยมันก็จะหายไปดังนั้นเราก็ต้องปล่อยให้อยู่ในสภาพเดิมๆแล้วเราจะเห็นร่องรอยของเหรียญมันก็จะดีกว่าใช่ไหมครับอย่างเหรียญนี้ เหรียญนี้โรมัน ด้านหลังเนี่ยเป็นรูป หมาป่าให้นมเด็ก ให้นมลูกคนใช่ไหมครับแต่ด้านหน้าเนี่ยมันมองไม่เห็น ก็คือว่าถ้าฟื้นฟูไปแล้วเนี่ย โอกาสที่ จะได้ความคมชัดหรือว่า ความสวยงามเนี่ยมันจะน้อยนะในความเห็นของผมใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็แค่ รักษาผิวเขาไว้เท่านั้นเอง เพราะว่าเรามีรูปอย่างเงี้ยเราสามารถจะไปสืบค้นได้ใช่ไหมครับไปค้นใน Ancient Greek Roman Coin อย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่ามันอยู่ในช่วงยุคไหนกษัตริย์พระองค์ใดจักรพรรดิพระองค์ใดใช่ไหมครับ เห็นไหมว่าการเรียนรู้เนี่ยเริ่มจากของเก่า เห็นไหม ของเก่าเนี่ย มันทำเก๊ไม่ได้ ใช่ไหมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการทำเก๊เนี่ยมันจะต้องขายได้ใช่ไหมครับแล้วคนที่จะมาทำเก๊เหรียญพวกนี้ คุณคิดว่าทำเก๊แล้วจะไปขายให้ได้ราคาเนี่ยมันจะได้สักกี่ยูโร ใช่ไหม เห็นไหมว่า พอเราถ้าเราฟื้นฟูมาอย่างเหรียญเนี่ย เห็นไหมว่าฟื้นฟูสภาพมาเราจะได้ความคมชัดเนี่ยหลุยส์ฟิลิเป้ที่4นะฮะกษัตริย์สเปน เนี่ยด้านหลังก็เป็นรูปสิงโตเนี่ยนี่เป็น ถ้าเราเห็นธงชาติสเปนเนี่ยก็จะมีรูปสิงโตแบบนี้อยู่ด้วยใช่ไหมครับ เห็นไหมว่าศตวรรษที่16นี่ เรารู้ได้ไงก็รูปแบบอย่างนี้มันเป็นรูปแบบของเหรียญในยุคสมัย นั้นใช่ไหมศตวรรษที่16และทีนี้ถ้าเราจะเรียนรู้พระเครื่องเนี่ย มันจำเป็นจะต้องไปจำพิมพ์ไหม มันไม่จำเป็นครับ การจำพิมพ์เนี่ยมันจะมาจำแนกว่าไอ้ศิลปะแบบนี้ มัน อายุมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ใช่ไหมและมันเป็นของเก่าจริงไหมถ้ามันเป็นของเก่าจริงเพื่อนๆก็สบายใจได้ว่าของเก่าแต่ทีนี้ ปัญหาคืออะไรปัญหาคือคนขายพระ คนขายพระเนี่ยเขามีอาชีพอะไรเขามีอาชีพขายดังนั้นการขายการค้าเนี่ยการทำธุรกิจเนี่ย ซื้อมาขายออกไปซื้อมาย่อมซื้อถูกขายมันย่อมจะแพงกว่าซื้อใช่ไหมครับเพราะว่ามันจะต้องมีส่วนต่างมีแกป และเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมครับว่ามันคือธุรกิจ ดังนั้นสิ่งที่จะทำให้เพื่อนๆเข้าใจและเรียนรู้ได้ก็คือว่าเพื่อนๆต้องศึกษาหาสิ่งเทียบเคียงให้ได้ใช่ไหมครับพอรู้จากสิ่งเทียบเคียง เราก็ เอามาเปรียบเทียบนะแล้วเราก็มาดูว่าอ่ะยุคสมัยเนี่ย มันเป็นยุคสมัยไหนใช่ไหม แล้วเราก็จะมีความสุข คือมาตรฐานเนี่ยอะไรคือมาตรฐาน มาตรฐานนี่เขา จะต้องเป็นสิ่งที่ทุกคนนี้สามารถเรียนรู้ดูได้และมีความเข้าใจแต่อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่สามารถเรียนรู้ได้เนี่ย สิ่งนั้นมันไม่มีมาตรฐาน จริงไหมครับเพื่อนๆเพื่อนๆเรียนหนังสือมาหลักสูตรของแต่ละสถานที่เนี่ยเขาบอกว่ามีมาตรฐานเป็นหลักสูตรที่ได้รับการรับรองจากที่นู่นที่นี่ที่นั่น แต่ผู้เรียนสามารถที่จะนำไปต่อยอดนำไปใช้ในชีวิตจริงได้หรือไม่ อย่างเช่นเราเรียนคณิตศาสตร์คณิตศาสตร์เริ่มต้นก็คือบวกลบคูณหารใช่ไหมครับแค่พื้นฐานเนี่ยบวกกับลบ บวกคือเพิ่มขึ้นลบคือลดลง คูณก็คือทวีเพิ่มขึ้น หารก็คือทวีน้อยลงใช่ไหมครับเมื่อเราได้รู้เหตุผลแล้วเราก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะเรียนรู้เรื่องของพระเครื่องจริงๆเพื่อนๆต้องรู้จักเทียบเคียงเรื่องของความเก่าเรื่องของศิลปะ ใช่ไหมครับเราจะมาจำแนกได้ยังไงว่าศิลปะแต่ละยุคสมัยเป็นเช่นไรก็ไม่ยากก็อาศัยรูปภาพในการช่วยในการจดจำและทีนี้ก็หาวัสดุเทียบเคียง อย่าง เนี่ย จะว่าไปแล้ว มเหศวรเนี่ยใน ยุคที่เราพูดกันก็คือว่าเป็นพระที่สร้างในช่วงอยุธยาใช่ไหมอยุธยามาจนถึงปัจจุบันเนี่ย กี่ปีล่ะรัตนโกสินทร์200เท่าไหร่250 ปีแล้วใช่ไหมถึงยังใช่ไหมแต่ก่อนที่เป็นอยุธยาเนี่ยประมาณ417 ปีใช่ไหมพระองค์นี้เนี่ยจะสร้างในช่วงยุคกลางของอยุธยาบวก200 200ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ400 ปีถ้าประมาณ400 ปี แต่ ถ้าเป็นเหรียญโรมันอย่างเนี้ย เห็นไหมเหรียญโรมันอย่างเนี้ย มัน เกือบพันมันพันปีนะใช่ไหมเพราะว่าอยู่ในคริสตศตวรรษที่ 3 4 5 ประมาณนั้น ทีนี้ เมื่อเราศึกษาเหรียญโรมันเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเหรียญนี้เป็นจักรพรรดิพระองค์ใดของโรมัน ใช่ไหมครับเพราะว่า มันมีตัวหนังสือกำกับใช่ไหมและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาจะมีชื่อพระนามของกษัตริย์ปรากฏอยู่บนเหรียญใช่ไหม คือเอาง่ายๆเลยนะ ถ้ามันเก่าเกิน100 ปีเนี่ยมันแท้โดยอัตโนมัติ แต่ทีนี้ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะมีไว้ขายอ่ะ มันไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องไปบอกว่าต้องเป็นที่นู่นที่นี่วัดมหาธาตุหรือว่าวัดอะไรอ่ะที่จะให้ราคาแพงแต่ถ้าเราเล่นเป็นในเรื่องของความเก่าเนี่ยแค่เพื่อนๆได้มีของเก่าไว้ชื่นชมเนี่ยเป็นของเก่าแท้เนี่ยคุณค่ามันมหาศาลละแต่มูลค่าที่เพื่อนๆ คิดในใจเนี่ยสิมันเป็นปัญหาเพราะว่ามันไม่มีราคาตายตัวก็เช่นเดียวกันกับเหรียญพวกนี้ครับเหรียญพวกนี้เนี่ยไม่มีราคาตายตัว ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหลังจากถ้าบูรณะออกมาแล้วเขาความเป็นบรอนซ์ของเขาเนี่ย นะเขาก็จะ เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับแต่แบบนี้เนี่ยมันก็แค่ฟื้นฟูมาแค่ 60% ใช่ไหม 60% เราได้เห็นร่องรอยเห็นความคมชัดเนี่ย แต่ถ้าจะเอาให้ฟื้นฟูต่อไปอีกทีหนึ่งเนี่ยมันต้องไปขัดไปอะไรให้มันเห็นความ สวยงามมากยิ่งขึ้นให้มันแวววาวอ่ะใช่ไหมเห็นไหมว่า สำริดเนี่ย นอกเหนือที่จะมาทำเป็นเงินตราแล้วเขาไปทำอาวุธใช่ไหมครับเขาไปทำเป็นเครื่องใช้ต่างๆใช่ไหมก่อนที่จะมาเป็น พระอย่างเนี้ยเพื่อนๆคิดว่าเขาเอาไปทำอะไรได้บ้าง นะไปทำเป็น โถน้ำได้ไหม ไปทำเป็นที่รองเทียนใช่ไหมไปทำเป็นตะเกียง ได้ใช่ไหมเพราะว่าเราเคยเห็นตะเกียงโรมันอยู่ในประเทศไทยมีการขุดพบในประเทศไทยด้วยเช่นกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ศึกษาให้มันมีความสุขอย่าไปคิดถึงเรื่องแต่ขายเลยครับคนขายพระเนี่ยไม่รวย แต่คนที่เก็บสะสมนะครับเก็บสะสมแล้วมันจะทำให้ คนอื่นเนี่ยเขารู้ว่าคุณมีใช่ไหมพอเขารู้ว่าคุณมีเนี่ยเขาอยากได้เขาก็จะติดต่อติดตามหาคุณเองและที่สำคัญที่ผมบอกอยู่ประจำก็คือว่าการถ่ายภาพ ให้สวยๆถ้าอยากกึ่งยิงกึ่งผ่านก็คือ จะขายหรือว่าจะโชว์ใช่ไหมเห็นไหมว่า เราฟื้นฟูมา แค่นี้ เห็นไหม เหรียญเนี้ยฟื้นฟูมาได้แค่ 50% แต่ว่าถ้าจะฟื้นฟูต่อไปเนี่ยผมจะต้องเอาคราบ เอาพาติน่าที่มันสีดำๆที่มันเคลือบออกซึ่งผมมองดูแล้วว่ามันไม่คุ้มค่ากับการเอาออกนะ ใช่ไหมเราเก็บไว้อย่างนี้เนี่ยมันจะได้ความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม เห็นไหมเหรียญนี้ก็สภาพสวยสมบูรณ์อยู่ ใช่ไหมครับ คือนักโบราณคดีเนี่ยหลังจากที่ว่าถ้าเราเจอมันเป็นดิบๆแบบนี้ซึ่งไม่มีรูปร่างไม่มีอะไรเลยเนี่ยเขาก็จะต้องมาฟื้นฟูว่ามันอยู่ในยุคไหนสมัยไหนใช่ไหมเพราะว่าไปเทียบเคียงกับสิ่งที่เขาเคยค้นพบมา ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่าถามหามาตรฐานของวงการพระเครื่องถ้าเรายังไม่ได้ปฏิวัติวงการพระเครื่องให้มันเหมือนกับวงการวัตถุโบราณใช่ไหมครับถ้าเราศึกษาแบบวัตถุโบราณแบบที่มีขั้นตอน มีการเทียบเคียงกับประวัติศาสตร์เนี่ยมันจะทำให้เพื่อนๆสนุกและสามารถเล่าเรื่องราวของ แต่ละอ็อบเจกต์ที่เจอใช่ไหมครับ เห็นไหมว่า บางเหรียญเนี่ยมันไม่ควรที่จะบูรณะต่อไปแล้วเราเก็บไว้อย่างนี้เนี่ย นะ ทิ้งคราบอย่างนี้เอาไว้เนี่ยมันยัง จะดูดีกว่าถ้าจะ ไปเอาออกให้หมดใช่ไหมถ้าเอาออกหมดแล้วเนี่ย เพื่อนๆดูสิว่ามันไอคราบที่มันติดมันก็จะหายไปแล้วความคมชัดเนี่ยมันก็น้อยลง เห็นไหมว่า ความเนี่ยพอมันจะกร่อนหายไปหมดเลยมันจะเป็นภาพเบลอๆอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็เสียดายนะเหรียญเนี่ยเดิมทีเนี่ยเราจะเห็นหน้ากษัตริย์ หน้าของจักรพรรดิเนี่ยชัดเจนแต่พอล้างออกไปแล้วเนี่ยทำความสะอาดไปแล้วเนี่ย มันก็ประมาณกับเหรียญนี้ เห็นไหมว่า ประมาณกับเหรียญนี้ ใช่ไหมมันมีคราบจับอยู่ถ้าเราเอาคราบ ที่มัน คุมหนาๆออกไปเนี่ย เราก็กลัวเนาะใช่ไหมว่า มันจะเสียหายอะไรมากไปกว่านี้ใช่ไหม เมื่อมันดูกับภาพกับเหรียญนี้แล้วเห็นไหมว่าโอ้โหเหรียญนี้มันก็มีเสน่ห์ของมันอีกอย่างหนึ่งอะใช่ไหมครับ แต่ทีนี้กระบวนการฟื้นฟูเนี่ย มันต้องใจเย็น ต้องใช้เวลาเป็นเดือนนะครับเป็นเดือนเลยนะกว่าที่จะค่อยๆแซะเอาคราบที่มันติดอยู่บนพื้นผิวออกดังนั้น คนที่อนุรักษ์ของเก่าจริงๆเนี่ยเขาก็จะคงสภาพเอาไว้เพื่อเรียนรู้แต่ทีนี้เห็นไหมว่าเพื่อนสามารถจะดูได้แล้วว่า สำริดเก่าเนี่ย มันเป็นเช่นไรใช่ไหมเราได้ตัวอย่างมาเราเทียบเนื้อเทียบแบบละ เทียบความเก่าละประมาณ400ปีเนี่ยได้เลยใช่ไหม แต่เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำการบูรณะ 2-3 เหรียญเนี่ยเหรียญสเปนเนี่ย ใช่ไหมครับ แล้วขัดเงาให้มันแววแวว แล้วเขาก็จะไป ใส่เมาส์ใช่ไหมใส่เมาส์หรือไม่จะไปทำจี้นะครับเพราะว่าเหรียญพวกนี้เนี่ย สภาพแต่ละสภาพนี้ไม่เหมือนกันเลยเรียกได้ว่าเป็นยูนิคก็คือว่ามีอยู่ชิ้นเดียวในโลกใช่ไหมครับเห็นไหม พอจากคราบที่ล้างออกไปแล้วก็จะมีสภาพเป็นแบบนี้ สภาพแบบนี้เนี่ยที่เราเรียกว่าทองแดงเถื่อนอะไรอ่ะใช่ไหมเห็นไหมว่า สำริดเนี่ยโลหะเมื่อ400ปีเนี่ย เทคโนโลยีของชาติตะวันตกได้ประมาณนี้แต่เทคโนโลยีของไทยเนี่ย เราก็จะได้อยู่ประมาณนี้ ใช่ไหมแล้วเงินตราของเราในสมัยอยุธยาเนี่ยเราใช้เงินพดด้วงเงินพดด้วงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไรก็จะเป็นเงินแร่เงินใช่ไหมครับ โอเคนะวันนี้เอาคร่าวๆสนุกสนุกตรงที่ว่าเมื่อเราเทียบความเก่าจากวัสดุที่หาได้ง่ายโดยง่ายอ่ะไม่ต้องแพงมากนัก แล้วก็ของที่เรามีเนี่ยเรารู้ว่ามันมีการจัดสร้างปีพ.ศ.อะไรเนี่ยเพื่อนๆก็จะเข้าใจโดยง่ายไงใช่ไหมครับเนี่ย ของในโลกเนี่ย มันสร้างขึ้นมาเพื่อประโยชน์ใช้สอยของมนุษย์ดังนั้น มันไม่ใช่ของที่วิเศษหรือว่า อะไรนะ ของที่ ตรวจสอบไม่ได้ ใช่ไหมครับถ้าเรามีจำนวน ของพวกนี้ไว้พอสมควรเราก็สามารถจะตรวจสอบได้แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปออกอะไรออกใบ cer ออกใบรับรองอะไรหรอกครับเพราะว่าการออกใบ cer ใบรับรองเนี่ยเพื่อนๆก็ยังไม่รู้ว่าแท้เท็จเป็นอย่างไรจริงหรือเปล่า แต่ถ้าเพื่อนๆเทียบจากของที่ อายุแบบเป็นร้อยๆปีเนี่ยเพื่อนๆก็จะเข้าใจว่ามันไม่ได้ยากเลยนะครับ โอเคศึกษาแบบไหนสะสมแบบนั้นเดี๋ยว พรุ่งนี้ผมจะขยายเนื้อด้วยกล้อง1000x มาให้ดูนะว่าโลหะประมาณ400ปีเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงกายภาพยังไงนะครับครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
กดไลค์ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ